หลังจากที่เรามีการเรียกว่าปราบปรามการค้ามนุษย์หรือค้าแรงงานอย่างจริงจังทำให้นานาอารยะเนี่ยเลื่อนระดับเราจาก
อืม
tier สาม อันดับนี้อาจจะคุ้นหูนะครับท่านผู้ชม tier สาม คือการค้ามนุษย์แรงงานในภาคอุตสาหกรรม เพื่อลดการส่งออกของประเทศเรา แต่บัดนี้ครับเรามีข่าวดีเราพัฒนามาถึง
อืม
tier สอง ด้วยกันนะครับส่งผลให้ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานะของไทยนะครับขยับจาก tier สาม ขึ้นมาเป็น tier สอง ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับถึง ห้าสิบแปด ที่ผ่านมาสถานการณ์ค้ามนุษย์ในไทยค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับถูกจัดในกลุ่ม tier สาม จัดทำโดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ หรือว่า ที ไอ พี Report นะครับแบ่งปัญหาการค้ามนุษย์เป็น สี่ ระดับ หรือ tier ระดับที่เราได้ยินคุ้นหูกันนะครับกลุ่ม tier สาม จัดว่าสุ่มเสี่ยงครับต่อถูกการคว่ำบาตรจากการค้าของสหรัฐยุโรป ซึ่งเป็นตลาดส่งออกสินค้าสำคัญของไทย โดยเฉพาะแรงงานในภาคประมงที่ในอดีตมีการ ปัญหาเกิดจากการใช้แรงงานถูกเพ่งเล็งจากนานาชาติว่าเป็นปัญหาการค้ามนุษย์ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเผยรายงานการค้ามนุษย์ฉบับล่าสุด ที่สำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลสถานการณ์การค้ามนุษย์ใน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก พบว่าไทยค่ะถูกจัดอันดับอยู่ในกลุ่ม tier สอง กลุ่มประเทศที่มีความพยายามในการแก้ไขและตรวจสอบการลักลอบค้ามนุษย์อย่างจริงจัง เนื่องจากไทยมีความพยายามในการดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำผิด เกี่ยวกับการค้ามนุษย์เพิ่มมากขึ้นค่ะ ได้มีการจัดตั้งหน่วยงานที่เข้ามาดูแลและจัดการประเด็นนี้โดยเฉพาะ มีขั้นตอนกระบวนการที่กระชับขึ้น รวมถึงรัฐบาลได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสอบสวนและติดตามผลอย่างจริงจัง การเปลี่ยนแปลงอันดับในครั้งนี้นับว่าไทยเนี่ยมีพัฒนาการในการแก้ไขปัญหา และจัดการปัญหาดังกล่าวดีที่สุดในรอบ เก้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า เลยค่ะ
ครับนับง่ายๆนะครับหลังจากเรามีมาตรการของภาครัฐในการจับกุมดูแลป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์โดยมิชอบโดยเฉพาะการค้าแรงงานในภาคการประมงและอุตสาหกรรมทำให้หน่วยงานของตัวแทนของสหรัฐอเมริกาเลื่อนอันดับเราเป็น tier สอง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอันดับนี้รัฐบาลเองยังมีการมุ่งมั่นต่อกรอบกฎหมายและนโยบายต่อไปในอนาคตนะครับเป้าหมายคือเราจะขึ้นสู่เป็น tier หนึ่งเป็นการประกาศชัยชนะในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดไปจากประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นวาระชาตินะครับท่านผู้ชม